ที่นี่สถานีลาดกระบังที่นี่สถานีลาดกระบังผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีลาดกระบังก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำมาลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดา277รับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพปลายทางกบินทร์บุรีออกจากสถานีลาดกระบังเป็นจุดรับส่งผู้โดยสาร พระจอมเกล้าสถานีหัวตะเข้คลองหกให้เป็นสถานีต่อไปนะครับ
รับหน่อยได้ไหม รับหน่อย